อืมอ่ะเดินค่ะ
เดินต่อ
เดินต่อน้องหมูจะไปไหนคะเนี่ย
ไปเดินอยู่
ไปดูนกยูงและตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่คือสวนไก่
อ๋อนี่มันคือสวนไก่ยังไม่ถึงนกยูง
นี่
นี่ไงโอ้ระวังลื่นนะคะลูก
นี่คือนก นี่คือนกอะไรอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนค่ะหยุดก่อน หยุดก่อน ทำไมจัดเต็มขนาดนี้คะเนี่ย <laughs> โอ้โหหล่อได้ใจเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงใช่ไหมคะ นี่ไง อันนี้คือนกอะไรอะป๊าป๊า
นกยูง
อันนี้คือนกยูงเหรอ
อืมนกยูงขาว
อ๋อนี่นกยูงขาว
ไปเลยตรงนี้นกยุงดำ
อ๋อนกอันนี้นกยูงดำเหรอป๊า อืม
สวนนกยูง แล้วก็ความสะอาด
เหมือนเขาต้องทำความสะอาด
เออ เขาก็ความสะอาดด้วย
เดี๋ยวดีฮะ
ลองลมด้วย
โอ้โหนี่ใช่ไหมนกยูง
กินอะไรนะ
กูกู
ไป
นี่ไง ไม่เอาประตูเข้าชมด้านใน
เฮ้ย
ไม่ใช่แบ๊ะแบ๊ะลูก
อันนี้ไปดูนี่ก่อนไปดูนี่
อุ้ยเขาฟังน้องหมูเข้าใจด้วยอ่ะ เขาฟังน้องหมูเข้าใจด้วยอ่ะ น้องหมูร้องวู้วู้ โอ้โห สวยนะเนี่ย ขนาดน้องหมูร้องฮู้ฮู้เขาฟังน้องหมูเข้าใจด้วยนะ อ้าวคุยกันรู้เรื่องด้วย โอ้โหเดินมาแล้วจ้าเดินมากันใหญ่เลย อืมสีสวยมากเลยอ่ะ <laughs> เด็กคุยกับนกยูง
ไปเดิน
โอ้อันนี้สวยอ่ะ
เดินก่อน ไปกินอะไรกินผักบุ้งเหรอ
ไม่รู้กินอะไรเขายังไม่เห็นบอกเลย
ผักบุ้งมาให้อะไรวะ
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าเขาไปจัดเป็นเซตเซตหนึ่งร้อยบาทมีหญ้ามีผักบุ้งแล้วก็มีขนมปังให้เรานะคะอันนี้แม่ก็ซื้อมา ซื้อมาเผื่อว่าเราเจออะไรที่เขากินโห ว้าย เอา เป็นไงน้องหมู โอ้ อันนี้นี่มาแล้วพ่อมาแล้ว นี่ไงเห็นเราเราวิ่งมาเลยอ่ะ เขากินอะไรอ่ะ
กินได้หมดแล้วมั้ง
น้องหมูน้องหมูอย่าเพิ่งเข้าไปลูก
แม่ แม
เขากินอะไรอ่ะ
่
โอ้ยพอเห็นเราวิ่งมาใหญ่เลยพ่อดูดิ กำลังเตรียมตัว
บุ้งนี่ลองผักบุ้งนี่
ลองผักบุ้งเลยพ่อลองดิผักบุ้งกินไหม่
แม
โอ้ยกินโอ้ยน้องหมูใจเย็นๆค่ะลูกหมูกินผักบุ้งค่ะ
เขากินผักบุ้ง
เอาป๊าป๊าให้ละ
ดูด้วยดูด้วย
หนูด้วยหนูด้วยหนูด้วย
ระวังยาง
ใจเย็นลูกใจเย็น
เดี๋ยว
เออ
ใจเย็น วางวางที่หินก็ได้ค่ะ ใจเย็นน้องหมูใจเย็น
ขอร้อง
ร้องใช่ร้องที่หิวสิลูก อ่ะน้องหมู ค่อยๆนะใจเย็นนะครับ
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดู
ให้ใกล้ๆทีลูกให้ใกล้ๆ
ให้เขาดิลูก
เฮ้ยหนูจะน่า
หนูจะล่อไม่ได้ลูกเนี่ยให้กินเหมือนป๊าป๊าสงสาร
นี่
ให้อีกทางสิลูก
กินขา
ให้แล้วก็ปล่อยค่ะลูก
ไม่แม่หนูจับ
เออให้แล้วก็ปล่อยอย่าดึงอย่าดึงพี่จะได้กิน
ดึงดึง
น้องหมูอย่าดึงค่ะลูกให้พี่เลย เดินมาแล้วเดินลงมาแล้วเดินลงมาเป็นสายแล้วดูให้ลูกเล็กด้วยพ่อ เนี่ยมีลูกเล็กๆด้วยเนี่ยดูดิ
หนูชอบลูกเล็ก
มีลูกเล็ก
เอาเล็กๆ
โอ้ยตัวเล็กไม่ทันแล้ว
ใช่ว่ามันกินผักบุ้งว่า
ไม่รู้ก็เห็นก็ให้มาก็ให้กิน เขา กินเนี่ยไม่กินโอ้ดูหิว
ให้ลูกกิน
ให้ลูกกินเขาบอกให้ลูกกินนะไม่ทันนะดิตัวเล็กไม่ทัน ตัวเล็กไม่ทันนี่ไงตัวเล็กให้ตัวเล็กไง
เหลือชิ้นสุดท้าย
ตัวเล็กกินไม่ทันน่ะ
ใครจะกิน
ชิ้นสุดท้ายใครจะกินหมูเดินลงมาเป็นสายแล้วอะเตรียมลงมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยออกมาได้ไงอะ
ข้างนอกเลย
กินไม่ทัน
ขาออกดิ
กินไม่ทันดูดิ
เหลือชิ้นสุดท้ายใครอยากจะกิน
โอ้มากินดิหมูดูดิพ่อ โอ้เขากินได้แต่ใบเขากินได้แต่ใบ หมูยืนเฉยๆค่ะลูก
เขากินได้นี้หรือเปล่า
ไม่ได้นั้นกินไม่ได้ลูก
กินไม่ได้ได้ก็ได้มั้งให้ฟางวะ
เหรอ โอ้ตัวเล็ก
เดี๋ยวขอลองเดี๋ยวขอลองดูหน่อย
อืมกินได้แต่ใบ น้องหมูอย่าเข้าไปใกล้นะคะ
เฮ้ยมันกินเนี่ยอันเนี้ยมันกิน
เอาไปฟางลูก
กินได้แต่ใบกินได้ป๊าป๊า
เฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันกิน
ยังเด็กอยู่
เฮ้ยแม่
เขาก็ว่า <laughs> จะกลับบ้านกันแล้วเหรอ
นี่นี่แม่
โอ้ยดูดิ
ตัวนี้มันกิน มันชอบกิน อยากกินเปลือก
อย่ากินเปลือก กินเหมือนกันไหม
อ้าว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เดินมาแล้วเดินลงมาแล้วเดินมาแล้ววิ่ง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 แล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ยลงมาพันดินสายเลย
ลงมากันเป็นสายเลย
เอาไปให้เอาไปให้ฟางมาลูก
นั่งดีๆนะลูก ระวังตกนะ
นั่นคือลูกเขา ลูกเขา
ดูฟางเนี่ยไป
อึ๊บ
แต่ลูก ไม่ขึ้นค่ะลูกไม่ขึ้นแม่แม่
อ๋อ
แม่
เขาวันสายเข้าแถวกันแล้ว
อืม
แล้วเขาก็น่าจะไป แล้วเขาก็จะไปกับเขาด้วย
แม่แม่
แล้วเขาจะให้ไปไหนอ่ะ เขาเดินรอบๆ
มีหอยด้วยนะพ่อ
เขาเดินรอบๆนี่ไงทางออก
เดินตามเราแล้ว ระวังลื่นนะคะลูกระวังลื่นนะหมูระวังลื่น ฝนตกแน่เลยเมื่อคืน
ไม่ใช่วันวันนี้มันเป็นรองเท้าแตะ
นอนแล้ว
ฟางฟาง ดูฟางเปล่า
มาไปดูกวางกัน
ดู
ให้กินดีๆลูกให้กินดีๆ
แต่เธอที่เดี๋ยวเจอ
อ๋อเขามีหญ้าสดให้
กินนะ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  อ้าวไม่กิน กินกินสิเว้ย
อืม
กิน เอาให้เยอะๆไปเลยใส่ ใส่บนตะข่าย
เขากินอยู่ มีทั้งลูกแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่ด้วย
ลูกกวาง
พ่อกวางแม่กวาง
ลูกกวางกินบ้าง
โยนให้ไปเลยลูก
ขอให้ลูกกวางกินบ้าง
เอาไปให้ลูกกวางกินบ้าง ปล่อยให้ลูกกินบ้าง
เอาให้ให้อันนี้ ไม่กิน ใส่ไปในย่า เอาเยอะๆได้ไหม
ได้ค่ะลูก
โอเค ตัว
ไปนี้เราไปดูกระต่ายกันบ้างอันนี้กวางแม่กวางพ่อกวาง ลูกกวาง
เอาแถมมาให้ด้วย แถมให้
แถมให้
อ้าว พอแล้วนะเดี๋ยวอ้วน
โอ้พอแล้วนะเดี๋ยวอ้วน
กินเร็วๆลูก เดี๋ยวผัวจะได้โต
โอ้หัวจะได้โต
กินแล้ว กินแล้ว อยากกินบ้าง ไม่ไม่ต้องห่วงวางตรงนี้ แม่
ไหนหันหน้ามาหน่อยสิ <laughs> หล่อจริงๆเลย
อ้าว
<laughs> โอเค
เยอะ
บ๊ายบายกวางเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อน
บ๊ายบายกวาง
เดี๋ยวมาใหม่
น่า รักนะ
เดี๋ยวแว่นก็ติดอ่ะ เดี๋ยวแว่นติดแล้วก็ชักออกไม่ได้โหแว่นยิ่งนี่อยู่
โอ้ย อะไรได้
แถมเหรอ
แถมอีก
โอเคโอเค
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะไอ้กวาง กวางพ่อที่มันง้อเขา
กวางพ่อที่งอกเขาหิวเหรอ
มันก็หิวนั่นแหละ ใจดีเลย พอแล้วไอ้พ่อ
ไอพ่อ เออ พอแล้วไอพ่อ โอเค พอแล้วไอพ่อกวาง
โอ้โห
อันนี้อะไรแม่กวาง
ไอ้กวางตัวเล็ก
แม่หิวอะดิ
คุณแม่ตัวเล็กหิวเลย
แม่ก็หิว เอาให้แม่กินหน่อย เอาแม่กวาง
ไว้โดน เละ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเช็ด เดี๋ยวค่อยไปเช็ด แม่มีกระดาษทิชชู่อยู่ ให้กินก่อน ให้กินให้เสร็จก่อนลูก
อี
เดี๋ยวก่อน
แหวะ อันนี้เข้าไปได้ไหมเนี่ย
หืมยังไม่ได้ที่ลูกเดี๋ยวเต่างับ เฮ้ยเต่าตัวใหญ่มาก
อืมเราเราก็ต้อง
หูใหญ่มากจริงด้วยอ่ะ โอ้นี่เต่าอะไรเนี่ย
เต่ากวาง
จับไม่ได้ลูกจับไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวงับมือค่ะลูก เห็นไหมเนี่ย หูตัวใหญ่มากๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาให้
แม่ก็ไม่เคยเห็นเต่าใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ยเขาให้ขนมปังเพราะว่าเต่ากินขนมปัง
นายนู่นเต่ากินผักบุ้งนั่นไง
เฮ้ยเต่าก็กินขนมปังด้วย
หูแต่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่มาก
เต่ากินขนมปังด้วยนะ
ขาเขาใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ยฉี่ ฉี่แตกเหรอ
ฉี่ดิ ฉี่เอ้า เต่าเขาจะฉี่เป็นนมๆอย่างนี้หรอ แม่ก็ไม่เคยเห็น โอ้ฉี่
ฉี่นมนมแล้วนี่มันเป็นฉี่นมนมอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคย เห็นเหมือนกันลูก
อี แล้วไม่เหมือนกลายเป็นนมจืด
โอ้เขากินจริงด้วย โอ้เขากินขนมปังนะคะ อ๋อเขาเคี้ยวขนมปัง อ๋อเต่ากินขนมปัง
นั่นแหละ
อืม นี่เพิ่งเคยเห็น ป๊าป๊าเต่ากินขนมปัง เต่ากินขนมปัง
ใช่ไงผักบุ้งเราไปให้ให้แกะกินทั้งหมดเลย
นี่ไงแกะกินเขามีผักบุ้งแต่ว่าเขากินขนมปังเนี่ย
กินป่ะ
กินเอามาขนมปังให้กินหน่อยใหญ่มากเลยอ่ะ
อ๋อขนมปัง
น้องหมูยื่นให้ดีๆนะคะอย่ายื่นให้ใกล้นะ
โยนอย่าโยนลงไปลูกอย่าให้มันนั่นนะมันมันงับมือขาดนะ
พี่บ้า
งับ
พี่ตาหนูดูฉี่เพราะว่าเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นฉี่เป็นนมนม
เออโยนโยนให้ห่างๆลูกนี่นี่นี่โยนให้ห่างๆอย่าว่านะ เดี๋ยวกัด อืม อืมเห็นไหมมือ
อย่านะหมู
ไม่เอานะลูกนะกัดมือขาดนะ
เฮ้ย อะไร
ตัวใหญ่มากเลยป๊าป๊า
อืม เนี่ยลูกมันนี่นะดำดำเอามาหัว
อืม
เออหมู
เอ้ยหนูให้
ให้ห่างๆหมูให้ห่างๆเขาจะให้เหมือนพ่อสิ
หมูน่ะ
ฟันคมมากเลยนะลูก ให้เหมือนพ่อไม่ได้นะ
พ่ออะ
ไม่ป้าเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวงับมือหนูทำไงอ่ะ เนี่ยให้ป้าป้าเอาให้ เดี๋ยวงับมือหนู เนี่ยป้าป้าเขาให้เป็นให้ห่างๆอ่ะหนูให้อย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่างับมือแล้วไม่ปล่อยไม่ใช่เหรอคะป้า
ใช่
หูแต่ขาเขาใหญ่มากเลยป้า
อืม
นี่เรียกเต่าอะไรเต่าหินเหรอ
ต่อแล้วไม่รู้เขาเขียนป้ายไว้ไง ต่อแอฟริกาหมูระวังมือมึงนะ
นี่เหรอ เต่าแอฟริกา
ที่มันอยู่จาก
โอ้ดูดิ
สหรัฐอเมริกา
แสดงว่าไม่อิ่มเนี่ย
มันมี
อืม
ตัว
เอาพ่อให้เยอะ
เอาละเดี๋ยวมันเกิดไม่ได้
<laughs> กินไม่ทัน
เออ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ตัวอื่นมั่ง
มันจะออกจะออก
โหมันใหญ่มากเลยนั้นหลับแล้ว หลับอิ่มหลับแล้วไปแล้วนี่ค่ะไปแล้ว
ฮะ บ๊ายบายเต่ากินอย่างอื่น
อืม
เรียกขอดูดู ด้วย
เอาละเดินมาแล้วหนึ่งหมด
โอ้นู่นมาแล้วเดินมาแล้วนู่นเดินมาแล้ว
เอาไปข้างในได้จริงนะเนี่ย
ไม่กัดเราป้า หรือพันธุ์นี้เขาไม่กัด
บ้านเราให้ลูกเต่าบ้าง
เออโยนให้ลูกเต่าบ้างไหนลูกเต่าอยู่ไหน
หาย
อ๋อลูกเต่ายังไม่มาเลยลูกลูกเต่าหลับไปแล้ว
เนี่ยหนูเห็น
อุ้ยอันนี้ก็กินป้าแต่ตัวใหญ่จัด
เนี่ยหนูเห็นมันนอนอยู่
อ๋อนี่ไงตัวใหญ่จัดไง หลับเลยอ่ะ
มาที่นี่ นี่แม่
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินมันเลอะค่ะลูก
ย่ามีอมยิ้มด้วย
จ้ะ
น้ำตก แล้วก็นี่ด้วยครับ
บรรยากาศสดชื่นมากเพราะว่า เมื่อคืนฝนน่าจะตก
ฝนแบบนั้นเนี่ยอย่าห้ามอย่าห้ามออกไป
ระวังลื่นนะลูกใช่ระวังลื่นนะคะ ก็คือเอาบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย
ระวังระวังลื่นเดี๋ยวล้มเลือดไหล
ใช่
อันนี้มันรองเท้าแตะ รองเท้าแตะ รองเท้าแตะที่ลื่นหน่อยนะ
จ้ะ
เฮ้ยน้ำตก
ฝนตกที่ป้าอย่าวิ่งนะลูก บรรยากาศคือแบบดีอ่ะ นี่ก็จะป๊าป๊าเขาชวนมาทางนี้
มารอหนูด้วย
ป๊าเราหนูด้วย หืมบรรยากาศดีนะคะ ถ้าแบบว่าอากาศร้อนๆเนี้ยแดดออก ก็นั่งสบาย พอฝนตกก็ร่มรื่นนะคะ เพื่อนๆท่านไหนอยากมามาได้นะ อันนี้ป๊าป๊าพา น้องหมูมาระวังโดนกังหันโดนหนูลูก กับน้องหมูไปโรงเรียนเงี้ยค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ไปไหนเลยอาทิตย์นี้ป๊าป๊าใจดีก็เลยพาลูกมาดู นกยูงมาดูแพะดูแกะ แต่บรรยากาศเขาดีมาก ร่มรื่น คือแบบถ้ามาร้อนๆก็คือเย็นสบายอ่ะขนาดฝนตกยังอากาศดีเลยเนี่ย
แม่ แม่ เราเดินกันไปแล้ว
เจอน้องหมูก็จะเรียกแม่แม่ทั้งวัน <laughs> เนี่ยค่ะป๊าป๊ามา survey ก่อนอุ้ยบรรยากาศดีมากเขาตกแต่งแบบอย่างสวยเลยอ่ะ เหมาะแบบการมานั่งพักผ่อนพาลูกพาหลานมาเดิน
แม่ก่อนมันจะเป็นสะพานใช่ไหม
เมื่อคืนน่าจะฝนตกนะป๊านะ เมื่อคืนน่าจะฝนตกนะ ฝนตก นี่ตัวอะไรน้องหมู
เมื่อคืนมันมันจะเป็นสะพานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สะพาน
อย่าขึ้นไปเลยเพราะว่าฝนตกน่าจะลื่น
ไม่รู้นะพี่เฮียนจำได้
ใช่
ไหน
จะไปเล่นกังหัน
ตอนคืนมันจะมีชีวิตนะ
อะไรนะ
ตรงอันเนี้ย
สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดเหรอ
ใช่
แล้วมีอะไรนะ
มีเรื่องเล่าความแปลกและกลัวในเม็กซิโก
เหรอ
ใช่เจอขโมยไว้จากแท้เสร็จตัวนั้นเนี่ย
เล่ามา
มันมันมีร่างรูปชีวิตแบบเนี้ย
อ๋อแล้วเล่ามา
ใช่เห็นเห็นในทีวี ในทีวี
เขาว่ายังไงเขาเล่าว่ายังไง
อย่ามาที่ตรงนี้หลังๆถ้าเป็นแบบนี้เรามาตอนคืนตัวตัวนี้ตัวนี้จะขยับได้
อืม ขยับได้ด้วย
ค่ะ
อ๋อถ้ามากลางคืนนี่ขยับได้เลยใช่ไหม
ขยับได้อย่ามา
โอ้ อ๋อ ถ้ามากลางคืนนี่ขยับได้นะเพื่อนๆน้องหมูบอกอย่ามาเลยใช่ไหมคะ
ได้
โอ้ยุงกัดน้องหมู
อย่า
<laughs> โอเคค่ะ
อย่ามานะครับ
จ้าโอเคจ้า
ตอนเช้ามาได้
จ้า
ตอนคืนมาไม่ได้นะ
จ้า
ว่ายัง ผมขอโทษก่อน
ฮะ
ขอโทษก่อน
ไม่ใช่หนูไม่ใช่ลูก
อันนี้ก็แค่รูป เป็นไงคุยกันรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่อง แล้วก็
นี่จ้าปีหมูทอง สามสิบเอ็ดนี้วันเกิดน้องหมูใช่ไหมคะน้องหมูเกิดปีหมู ก็มาเจอหมูทองค่ะกอดหมูหน่อยค่ะ
มดขึ้น
มดขึ้น <laughs> มาเจอหมูแล้วจ้าแล้วก็เกิดปีหมู เอ้าทำไมกวางหูขาด
ฮะ กวาง หมูหาย
หูหาย
อ๋อมันต้อง
ลูก
ถ้าเจอรูนี้อ่ะพี่แย่
ทำไมอ่ะ
มีหนู
จริงเหรอ
มีหนูแล้วก็มีมด
เหรอ
มีมีแมลงสาบหรือว่ามีตะขาบ
นั่นไงยุงกัดแล้วไง
นี่
เกาใหญ่เลย
อมยิ้ม
อมยิ้มมีกี่อันลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกจ้าหกจริงๆจ้ะ
หกใช้ อย่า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  อันนี้จะเป็นสีแดง
อ่า
อันนี้จะเป็นสีน้ำตาล
โอเค
อันนี้จะเป็นสีฟ้า
โอเค
อันนี้จะเป็นสีชมพู
โอเค
สีส้ม
จ้า
แล้วก็สีเขียว
จ้า
และก็ สี สีนี้มันมันนานนะ
เหลือง สีเหลืองมันก็เลยนานลูก
สีเหลือง
จ้ะ
นานแล้วก็มีมดขึ้น
ใช่ใช่ แล้วนู้นน่ะ
อันนู้นสีฟ้า
สีฟ้าอ๋อ
เฮ้ยไม่แพ้
ไม่ไปแล้วค่ะลูก
ว่ามันแบบมันจะมีกระต่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาเปลี่ยนมาหรือยัง
เปลี่ยนเป็นตัวอะไรเนี่ย
แกะ
แกะอยู่แพะ
แกะ
แกะ โอเคค่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
จ้ะ
ก็นานแล้วนะ
จ้ะ ไม่ไปค่ะลูกทางนู้นไม่ไปค่ะ
ไม่รู้เองเจอลูกอมสีม่วงแล้ว
จ้า
เออวันนี้เฮ้ยคุณแม่อันนี้แม่
อันนี้อะไรคะลูก
ก็ไปดูน้ำตก
น้ำตก
น้ำตกมันจะเก่านานมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ เขายังไม่ได้เสียบค่ะลูก
ปลาตายแล้ว
จ้ะ ไม่มีปลาเขายังไม่ได้เสียบ ไป
นี่ไงก็ใส่อยู่ข้างล่าง
ไปกลับแล้วป๊าป๊าเรียกกลับแล้วครับ มา กลับแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหน้าเจอกันที่บ้านคุณแม่อันนี้เราก็อันนี้เราก็เล่นไปแล้วเนาะ
จ้าลูก บอกแกะกลับก่อนนะ
นะ
บอกแกะกลับก่อนนะ
แกะกลับกันนะ
แกะยิ้มหวานด้วย ไปกลับแล้วลูก บอกแกะกลับแล้วระวังล้มค่ะ
ตาโคตรไหลเลย เนี่ยน้ำตาเนี่ย น้ำตานี้ไหล
จ้า โอ้น้ำตาไหลเลยเหรอ
ให้น้ำตาไหลเลยนะใช่อะ
โอ้เขาคิดถึงหนูอะดิ